นั่งถ่ายิงนกก็ได้ยิงอยู่เด้นี่
หน่อย
นก
ยิงได้มีสิบ้านเขาแหละ มันต้องเอาอันนี้ กรงอันนั้นนะ กรงดักนกอันเนี้ย ที่ว่ามันงุ่มมีด่างอะ เอาบักไม้ใส่น่ะ นั่นแหละ มันบินมาปุ๊บ มันก็จับ มันจับ มันก็นี่ก็ดิ้นกุบเลย
โต้ เนี่ย ไก่แม่นอนอยู่นะ ใต้ขอน เห็นแต่หัว
เด้ตรงนั้นน่ะ
ไก่ป่า ไก่ป่า
มานี่
ไก่ป่า
ต้ม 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 ต้มอย่างเดียว ต้มอย่างเดียว
ไก่ป่า ไก่ป่า ไก่ผู้ใดว่ามาอยู่นี่ ไก่ผู้ใด ต้มซะเนาะ
<laughs> ย่านเด้ ตกใจ ตกใจ
ไก่สดเสือ
<laughs> มาแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้มาสอง หายไปแล้ว <laughs> เฮ้ย มานี่ ไอ้จุ จุ นี่มาออกยูทูบไหมเนี่ย สวัสดีดิ สวัสดีครับ ผมจุครับ ผมชื่อจุครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่
<laughs> ผมชื่อจุครับ <laughs> เมียผมจ๋วยครับ เมียผมจ๋วยครับ <laughs> อยากกินข้าวเปลือกสิ ฮ้อนวะ ฮ้อนขนาด
ดู นี่ นี่มา มา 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 มา
ใครมาวะน่ะจุ
นั่งลง นั่งลง
มีอีกตัวหนึ่งน่ะ นั่นน่ะ
เจ๊ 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 นี่มา นี่เร็ว มา
ย่าน
นี่มา นี่มา นี่ นี่ เร็ว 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 เจ๊มา นี่ มา เจ๊ เจ๊ นี่